มาละ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดู setting ล่าสุดของผมนะครับ ในมือถือ เอ้ย ในคอมดิ ใน BlueStacks ห้า นะครับ เวอร์ชันห้า มาเริ่มเลย เราไม่พูดอะไรเยอะ ปืนแรกคือปืนลูกซอง มา ผมจะยิงให้ดูแม็ก แม็กเดียวหมดเลยนะ หนึ่ง สอง บางอันมันก็เลยหัวนะครับ หมดแม็กพอ หมดแม็กพอ เปลี่ยนปืน เราต้องทำเวลานะครับ คลิปมันจะยาวนะ ขี้เกียจไปนั่งตัดนะครับ นี่ สองปืน ไม่หลอนด้วยนะ เนี่ย เนี่ย แดงเถือก นี่ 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 ประมาณนี้ครับ คือล็อกหัวคมๆ ดูดิ ดูดิ เหมือนจัดฉากอะดูดิ บอทจะฉากไปได้นะ โดนหัวนะเมื่อกี้ แต่นั่งย่อๆ มันก็เลยเป็นโดนตัวแทน อ่ะ ปืนนี้ดู เดี๋ยวค่อย Desert เดี๋ยวค่อย Desert นี่แดงเถือก นี่แดงเถือก เวอร์ ไฮไลท์เซฟเลย อ่ะ ดูให้จบนะครับ อย่า อย่ากอกันนะ ดูให้ผมหน่อย ยิ่งให้มีกำลังใจได้ กดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วย ปิ้ว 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 โคตรไร้สาระเลย ปิ้ว ปิ้ว ประมาณนี้ครับ ล็อกหัวเลย เนี่ย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เอาเป็นปืน ยู เอ็ม พี นะ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี บอกเดียวรู้เรื่องเลย ยู เอ็ม พี เว้ย อย่างเงี้ย มันแดงทุกเม็ดมันก็ มันก็โปรนะ มันก็สคริปต์นะ ไอ้ทำไม่ได้สคริปต์เลย อุ้ย อันนี้ อันนี้ขาวเถือกเลย โอ้โห โอ้โห ไม่โดน ปิ้ว ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ปิ้ว ปิ้ว ประมาณนี้ อ่ะ ลองปืนระยะไกลอย่าง ตัวอย่างเนี่ย ปืนเนี้ย ในไฮไลท์ ใน ในห้องไฮไลท์เราเจอบ่อย ดู ดู ดูเวอร์ไฮไลท์ save ปิ้วปิ้วปิ้วโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู setting ผมเลย มองรอบๆหนึ่งร้อยร้อยทุกอย่างปึ๊บนอกจากมุมมองอิสระศูนย์แล้วก็ sniper ห้าสิบอันต่อมา เลื่อนให้เบาๆนะ โอเค ปิดทุกอย่างเก็บของตัวนั้นปิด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 ให้หมด อันนี้ปรับภาพไม่ใช่ max นะครับ สูงสุดแล้วปรับสว่างเพื่อความลื่นไหลของเกมด้วย แล้วก็เนี่ยตามผมเลย ถ้าอยากปรับนะ แล้วปุ่มผมนะ ปุ่มผมจัดยังไงก็ได้ครับ เมาส์ไม่หลอนถ้าปรับตามผมแล้ว แล้วก็ setting ผม setting ใหม่ผมคือแก้เรื่องเมาส์กระตุกนะครับ คือกระตุกเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะแบบไม่ smooth อะกึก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 เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแก้เมาส์กระตุกนะ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมทำเอานะ เนี่ย อันนี้คือ smooth เลยเห็นไหม ดู ดูช้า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 ๆให้ดูนะ โคตรลื่นเลยนะ ยิงหัวง่ายขึ้นนะ อุ้ยแดงเถือก ปิ้วปิ้วเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะ ขอ setting ในเกมต่อไป setting นอกเกม setting นอก BlueStacks ผมแนะนำปรับตามผมนะ เนี่ย ช่วงนี้คือช่วงสำคัญเลย ไฮไลท์เลย แกน X คือตรงเนี้ย คือบริเวณหน้าจอของเรา แกน X ปรับตามผมเลย เจ็ดหกจุดสี่เจ็ด แกน Y ห้าสิบจุดเก้าสี่ มันจะอยู่ตรงผมเหมือนผมพอดีเลยตรงเนี้ย มันจะเป็น เป็นที่ balance ที่สุดของเกมว่างี้ดีกว่า ความไวของเมาส์ตามแกนคือความไวแนวนอน ของผมปรับขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ก่อนเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็ปรับขึ้นมา หนึ่ง มันก็เร็วขึ้นนิดหนึ่ง ดี พี ไอ ผม ดี พี ไอ สี่ร้อย นะครับ ในเกม หนึ่งร้อย แล้วก็ใน BlueStacks สองร้อยสี่สิบ น้อยมากนะ เป็นเมาส์ช้า ความไวของเมาส์ตามแกน ศูนย์ จุด ความไวแนวตั้ง อันนี้ความไวแนวตั้ง ศูนย์จุดแปดสี่ เหมือนเดิมเป๊ะ แต่ก่อน bitrate ตรงเนี้ยสำคัญเลยครับ แต่ก่อนเป็น สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ให้ปรับใหม่เป็น หนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ เป็นการที่เป็นที่อันที่ลื่นที่สุดแล้ว แล้วก็ปรับเมาส์เป็น fast นะครับ เป็น fast ปรับตามได้ครับ ปรับตามได้เลย เนี่ยดูดิ อ่ะ หมุนเมาส์ก่อนเห็นไหม ดูดิ ก็ประมาณนี้ครับมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ผมไม่มีคลิปจะลงด้วย ก็ขอ ให้ผมขอฝากเรื่องนี้ไว้ก่อน เรื่องใครสนใจที่อยากเข้าแคนที่ผมอยู่คือแคน Snack นะครับ ตอนนี้สาขาหนึ่งเต็มแล้ว เหลือสาขาสองยังไม่เต็ม ใครสนใจมีบัตรสร้างห้องหนึ่งใบ แล้วก็ ผู้ชายห้าหัว ผู้ชายสี่ถึงห้าหัว แล้วก็ผู้หญิง ผู้หญิงสองหัว อะไรอย่างเงี้ย รับหมดครับผู้หญิง ผู้ชายอยู่ยากหน่อยแคนเนี้ย <laughs> รอเล่นรอเล่นอยู่อยู่เท่าๆกันแหละ ผู้หญิงสามหัว ผู้ชายสี่หัว นะครับ ก็ มันต้องดูผมต้องดูเชิงด้วย ว่าเชิงเชิงดันหรือเปล่านะครับ คือสนใจ ก็มาเป็น เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับ ปิ้ว ปิ้ว หัวหน้าแคนใจดีมากเลย ได้เล่นสร้างห้องทุกวันครับ แล้วก็ บัตรได้ทุกอาทิตย์ทำช่วยกัน นะครับ สาขาหนึ่งสาขาสองเล่นด้วยกันได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ แคน Snack eSport ผมว่าเป็นแคนที่ดีนะแคนเนี้ย แคนที่ดีมากด้วย ผมเจอมิตรภาพตรงนี้แหละนะครับ ก็ ก็ฝากด้วยแล้วกัน นะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า แคนเราอายุสิบห้าบวกนะครับ อย่าลืมคนดูนะ อายุสิบห้าบวกเข้าแคนเราได้ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย